ก็สวัสดีนะคะ อันนี้วันนี้นะคะนาคก็ได้เดินทางนะคะ เดินทางมา ขอโชคลาภกับแม่ตะเคียนงวดนี้นะคะ ใช่ ก็คือที่นี่นะคะก็คือ จะเป็น คือแม่ตะเคียนเขาเพิ่งเอา ขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามา ไว้ที่สถานที่แห่งนี้นะคะ เดี๋ยว นาคจะพาเดินชมดูรอบๆนะคะว่า ต้นแม่ของเขาเนี่ยคือใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ คือจากที่ว่าได้ยินชื่อเสียงมานะคะ คือ แม่ท่านนี้คือจะให้โชคลาภแบบ แม่นมากค่ะ ใช่ วันนี้นาคก็ได้เดินทางมานะคะ แล้วก็ คือมากราบ ขอพรแม่ท่านเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว นาคจะพาเดินชมนะคะว่า คือต้นของแม่เขานี่คือจะประมาณไหน เดี๋ยวนาคจะพา ไป ด้านหลังก่อนนะคะ ใช่ แล้วอันนี้คือใครไปใครมาก็ คือ มาเดินลอดได้นะคะ ใช่ อันนี้เขาก็จะมีเขียนบอกนะคะว่า ถ้าใครมาแล้วก็คือ มาลอดสถานที่ตรงนี้นะคะ ใช่ ก็คือจะรอดทุกอย่างนะคะ อันนี้คือต้องลอด3รอบนะคะ ใช่ ต้องลอด3รอบ นี่ค่ะ คือไม้แม่ท่านนี้คือจะใหญ่มากนะคะ ใช่ ต้นเนี้ยคือจะใหญ่มาก แล้วก็เรื่องโชคลาภนี่คือจะมีคนมาขอ มากมายนะคะ ใช่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือต้นท่านจะใหญ่มากนะคะ เนี่ย คือจะมีมา ตั้งแต่หัวนั้นแล้วก็มาถึงตรงนี้ คือจะมีสองเต็นท์นะคะ ใช่ ที่ว่า เอามาบังแดดให้แม่เนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกหน้านี้น่าจะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นอีกต้นหนึ่ง คือต้นนี้คือจะใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่ไม่เท่าต้นนี้นะคะ คือต้นนี้จะใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือต้นนี้คือจะใหญ่มาก เนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ มาจุดธูปแล้วก็ ขอพร แล้วก็มาดูตัวเลขกันนะคะว่าคือแม่ ตะเคียน ตรงเนี้ยคือจะให้เลขอะไร แต่คือจริงๆแล้วคือนาคไปเอาลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ ใช่ เดี๋ยวก็มาดูพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูที่ต้นอีกทีนึงเนาะว่าแม่เขาจะให้แบบไหนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาคไปเอาธูป เดี๋ยวนาคไปเอาธูปนะคะ เดี๋ยวนาคไปเอาธูปแล้วก็เดี๋ยวเอา มาจุด ขอแม่ท่านเลยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูพร้อมๆกัน อันนี้คือต้นท่านจะใหญ่มากนะคะ ใช่ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นเขาจะใหญ่มาก เนี่ยค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ คือต้นจะใหญ่มากนะคะ ใช่ เดี๋ยวนาคจะถ่ายให้ดูมุมนี้เนาะ เนี่ย จริงๆคือต้นเขาจะใหญ่มากนะคะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วคือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ก็คือ ก็ใหญ่นะคะ เดี๋ยวนาคจะเอา วันนี้ก็มีน้ำแดงนะคะ มีน้ำแดง แล้วก็มี น่าจะน้ำเขียวหรือน้ำส้ม ใช่ แล้วก็จะเดี๋ยวมาจุดธูปขอพรกันนะคะว่า คือแม่เขาจะให้แบบไหนลักษณะยังไงนะคะ ใช่ แต่คือจริงๆแล้วคือ นาคเนี่ย คือ นาคนี่คือ ยังไงเขาเรียกว่า คือนาคเอาลอตเตอรี่มาแล้วนะคะ ใช่ นาคเอาลอตเตอรี่มาแล้ว แต่ทีนี้ว่าคือนาคก็เดี๋ยว นาคจะจุดธูป ตัวเลขนะคะ ว่าแบบไหนยังไงเนาะ คือเดี๋ยวถ้ายังไงก็คือเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ใช่ เดี๋ยวนาคจะ ขอตัวเลขจากแม่ให้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ก็มาดูกันนะคะ เดี๋ยวนาคจะ จุดธูปขอแม่ตะเคียนก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปที่ต้น คือไปตรงที่ว่าแม่เขาอยู่เลยนะคะ ใช่ อันนี้คือจะเป็นตรงที่ว่าแม่ตะเคียน คือถ้าจุดธูปก็คือต้องจุดตรงนี้นะคะ ใช่ ก็คือต้องจุดตรงนี้ เนี่ยค่ะ ก็คือต้องจุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยว นะคะ เดี๋ยวนาคจะปรับกล้องให้ดูอีกทีหนึ่งใช่ ก็คือ ถ้าจะขอพรหรือจะเป็นขอโชคลาภก็คือต้องตรงนี้นะคะ ใช่เนี่ยค่ะ ขอพรแล้วก็ขอเป็นเรื่องโชคลาภนะคะ น่าจะให้ดูนะคะ คือตรงนี้นี่คือจะชื่อแม่ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว คือนี้ชื่อเสียงเรียงนามท่านก็คือ ก็จะมีคนมาขอมากมายนะคะ ใช่ ก็จะมีคนมาขอมากมาย แต่ทีนี้ว่านาคเดินทางมาแล้วเนาะ นาคก็ จะขอแม่ตะเคียนให้นะคะ 2 4 6 8นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็มาขอแม่ตะเคียนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปไหว้กุมารเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้นาคก็จุดธูปขอแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็มา ไปไหว้กุมารก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวนาคจะพามา ขอดูตัวเลขกับตรงที่เขาทาแป้งไว้ตรงนี้นะคะ ใช่เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนั้นนะคะ ใช่ นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวเรามา ดู เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงที่เขาก็มาไหว้ ขอตัวเลขจากแม่ตะเคียนนะคะ แม่ตะเคียนเสร็จแล้วก็มาที่กุมารใช่เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็มาที่กุมารนะคะ เนี่ยค่ะ กุมารนี้คือจะมีเยอะนะคะ ใช่ จะมีเยอะแยะมากมาย แต่อันนี้คือมันมีคนมาขอนะคะ แล้วทีนี้เขาได้ก็จะมีพี่ไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวน่าจะให้ดูเนาะ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปพี่ไข่ หรือตาไข่หรือทวดไข่แล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะคะ ใช่ ก็คือถ้าเป็นชื่อเหมือนที่วัดที่ว่าอยู่ที่ภาคใต้นะคะ เขาก็จะเรียกว่าตาไข่นะคะ ใช่ จะเรียกว่าตาไข่เนี่ยค่ะ นี่เขาก็จะเรียกว่าตาไข่ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าตาไข่นะคะ ใช่ คือตาไข่เนี่ยคือก็จะมีคนเข้ามาขอนะคะ ใช่ แต่คือเขาก็ได้นะคะ แต่วันนี้ก็คือหน้าก็ได้เดินทางมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาขอตัวเลขเนาะว่าตัวเลขที่ได้นะ คือตัวเลขอะไร แต่ทุกอย่างก็คือมันเป็นความเชื่อนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช่ อันนี้หน้าก็ได้เดินทางมาแล้วก็มาขอตัวเลขให้ดูนะคะว่าคือตัวเลขของงวดเนี้ยคืองวดวันที่1 ตุลาเนี้ยคือจะเป็นเลขตัวไหน แต่งวดที่แล้วนี่คือตรงนี้นะคะ คือเขาก็ได้3ตัวเนาะก็คือ083นะคะ ใช่ ซึ่งว่าอันนั้นคือเขาเอาธูปที่แบบว่าจุดขอตัวเลขนะคะ มาจุดแต่คือวันนี้หน้าก็ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ ใช่มันก็คือลืมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือความตั้งใจเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือเดี๋ยวไหว้กุมารเสร็จแล้วก็ให้น้ำแดงเขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูตัวเลขกับแม่ตะเคียนนะคะ ใช่ว่าแม่เขาจะให้เลขไหนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เนี่ยคือกุมารก็จะเยอะนะคะ ใช่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวนาคเอาน้ำแดงให้กุมารแล้วก็จุดธูปขอเขาก่อนนะคะเนี่ย ไข่ หรือพี่ไข่ อันนี้ก็ มาขอตัวเลขนะถ้ายังไงก็คือให้นะ นี่ค่ะอันนี้นาคก็ได้จุดธูปแล้วนะคะแล้วก็จุดธูป เนี่ยค่ะจุดธูปบอกแล้วแล้วทีนี้เราก็ เดี๋ยวไปดูตัวเลขที่ต้นแม่ตะเคียนนะคะว่าท่านจะให้ เลขเหมือนที่นาคไปหยิบลอตเตอรี่มาหรือเปล่านี่ค่ะแต่จริงๆคือ นาคน่ะฝันก่อนหน้านี้นะคะแล้วนาคก็ได้เดินทางมาที่นี่นะคะใช่เพราะว่าที่นี่ก็คือ เขาจะเก่งเรื่องโชคลาภมากค่ะใช่นี่ค่ะก็คือทุกคน ก็คือมาขอได้นะคะใช่ก็คือ เขาจะได้กันเยอะนะคะใช่เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ต้นแม่ตะเคียนนะคะคือต้นเมื่อกี้นี้เนาะที่ว่ามีคน เขาทาแป้งไว้นะคะใช่เดี๋ยวเราก็ไปดูตรงนั้นว่าเลขที่ นาคเห็นกับที่ลอตเตอรี่ที่นาคจะให้ดูเนี่ยคือมันเหมือนกันไหมนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่ค่ะอันนี้ก็คือ อันนี้จะเป็นประตู ซุ้มอันนี้นะคะก็คือใครมาแล้วก็คือต้องขอพรแล้วก็รอด3ครั้งนะคะ ก็คือทุกอย่างก็คือจะผ่านได้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือ มันเป็นความเชื่อนะคะใช่ที่ว่า ทำ ต่อกันมาเนาะใช่และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยว จะพามาขอนะคะคือว่าแม่เขาจะให้เลขตัวไหนเนาะแต่คืองวดที่แล้วเขาก็ให้นาคนะคะใช่แต่คืออันนี้คือฝันและแต่คือลอตเตอรี่ที่อยู่ที่มือเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะคะว่าคือตรงที่เขา ปะแป้งไว้เนี่ยคือนาคจะไปดูว่า ตัวเลขที่ขึ้นอยู่ตรงเนี้ยคือมันจะออกมาเหมือนกันไหมกับที่นาคฝันนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย เนี่ยค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็คือตรงนี้นะคะ ใช่ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็คือจะมีคนทาแป้งไว้นะคะ ใช่ แต่นาคไม่ได้ทานะ แต่คือก็จะมีคนที่เขามาขอเนี่ย คือเขาก็จะมาทาแป้งไว้ แต่เดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะว่าลอตเตอรี่ที่อยู่กับมือนาค เนี่ย ลอตเตอรี่ที่อยู่กับมือนาคนี้นะคะ ใช่ 3 ใบนี้จะเหมือนกับที่นาคอะขอแม่ตะเคียนวันนี้ไหม อันนี้คือเป็นนิมิตฝันนะคะ แล้วนาคก็คือหาลอตเตอรี่มาได้แล้ว แล้วก็เดินทางมาตรงนี้จุดนี้ที่ว่างวดที่แล้วนะคะ ที่เขาให้3ตัวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่า คือตรงเนี้ยคือแม่เนี่ย แม่นวรัตน์เนี่ย คือเขาจะให้นาคเหมือนกับที่ในฝันที่ว่านาคฝันไหม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะคือเดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ เดี๋ยวนาคจะซูมนะคะ คือซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ใช่ เพราะว่าอันนี้มันคือมันมีคนมาถ่ายมาแบบปะแป้งไว้นะคะ แต่คือนาคไม่ได้ปะแป้งนะคะ ใช่ แต่คือจริงๆแล้วก็เดี๋ยวดูนะคะว่าคือตัวเลขของแม่นวรัตน์กับที่นาคฝันเนี่ย คือมันจะมาเลขเดียวกันไหมแต่จริงๆแล้วนะคะ ก็คือนาคก็จะบอกไว้นะคะ คืออันนี้ก็คือทุกอย่างคือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ คือนาคคือฝันแล้วก็เกิดนิมิตนะคะ แล้วคือนาคก็เดินทางมาที่นี้นะคะ ใช่ ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นแม่ตะเคียนที่ว่าเขาเอาขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาไว้ที่ตรงนี้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งคือตัวเลขที่นาคจะขอให้ได้ดูเนี่ย คือมันเป็นตัวเลขไหน ใช่ แต่จริงๆแล้วคือต้องดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นตาใครตามัน แต่คือนาคอ่ะ คือนาคฝันก่อนหน้านี้นะคะ คือนาคก็เลยได้เดินทางมาณสถานที่แห่งนี้นะคะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวเลขที่ว่าแม่เขาจะให้นาคอะตรงเนี้ยคือมันเหมือนกันไหม แต่ก็ต้องดูนะคะ ใช่ มันต้องซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ใช่ต้องซูมนะคะ ใช่ แต่คนที่เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ พี่น้องดูนะ ใช่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยพี่น้องดูนะคะ ใช่ เนี่ย อันนี้ เนี่ยค่ะ พี่น้องดูนะคะ คือจริงๆแล้วคือนาคอะจะเป็นคนที่ดูกับอย่างนี้ไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่คือนาคก็คือ เหมือนมาแบบขอแม่เขาเลยอย่างเงี้ย ถ้าเขาจะให้ก็คือเขาก็จะขึ้นที่ตรงต้นเลยนะคะ ใช่ แต่อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนาคขอกล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เนี่ย เห็นไหมคะ เห็นไหม ใช่ เนี่ย จริงๆแล้วเลขที่อยู่กับต้นแม่เขาเนี่ยค่ะ เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับเลขที่ว่านาคไปหยิบลอตเตอรี่มา ใช่ แต่ทีนี้ว่า คือตามันจะมองไปเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าคือมันก็จะตีได้หลายๆแบบนะคะ ใช่ แต่ทีนี้ว่าอันนี้คือนาคเนาะ นาคดูแล้วคือมันเป็นเลขตัวเดียวกันกับที่นาคหยิบลอตเตอรี่ขึ้นมานะคะ ก็คือเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าคือลอตเตอรี่ของนาคอะคือมันจะเป็นเลขไหนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ตะเคียนนะคะ ใช่ แล้วอันนี้ก็ จะเป็นเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวค่ะ อันนี้นะคะ นาคก็อยู่ ตรงหน้าแม่นวรัตน์แล้วนะคะ ใช่แล้วนาคก็จะให้ดูลอตเตอรี่นะคะ ที่ว่า นาคหยิบมานะคะ แล้วก็มาขอแม่ท่าน แต่จริงๆแล้วคือตรงนี้นาคฝันก่อนนะคะ แล้วนาคค่อยได้เดินทางมานะคะ ใช่ นาคฝัน แล้วนาคก็หยิบลอตเตอรี่จากในความฝัน แล้วนาคก็เดินทางมานะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่นาคเอาให้ดูนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ใช่ ตรงที่ว่านาคให้ดูตรงที่มีคนมาทาแป้งไว้เนาะ แล้วก็ในมือของนาคนี้นะคะ ก็คือลอตเตอรี่ที่นาคหยิบมาเนี่ย คือมันตรงกับความฝันนะคะ มันตรงกับความฝันของนาคนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือทุกอย่างนะคะ คือใช้วิญญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ คือนาคก็คืออยากจะหาตัวเลขหรือมาขอตัวเลขให้กับ ให้ ได้ดูกันนะคะว่าตัวเลขอ่ะคือความน่าจะมาความน่าจะเป็นเนี่ยคือมันเป็นตัวไหน แต่อันนี้ทั้งหมดนะคะ จากฝันแล้วก็เดินมาณสถานที่แห่งนี้ แล้วนาคก็หยิบลอตเตอรี่มาแล้วนาคก็มาดูที่ต้นแม่เขา ก็คือ เลขนี้นะคะ ใช่นาคหยิบลอตเตอรี่มาทั้งหมด3ใบนะคะ ใช่ นาคหยิบลอตเตอรี่มาทั้งหมด3ใบนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะลอตเตอรี่ที่นาคหยิบมา แล้วก็เผอิญลอตเตอรี่ใบกลางนะคะ ที่นาคหยิบมาเนี่ย มันเหมือน3ตัวที่ว่านาคจับไว้นะคะ ที่นาคจับไว้ ในช่องของนาคนะคะ ใช่ในช่องของนาคที่ว่านาคทำสูตรหวยเนาะแต่คือ3ตัวนี้คือตอนที่นาคลงในช่องนี้คือนาคไม่ได้จับ3ตัวลงให้ดูนะคะ แต่อันนี้คือนาคจับด้านนอก ใบกลางนะคะ ใช่จะเป็นตัวที่นาคจับ3ตัว จะเป็นตัวที่ว่านาคจับ3ตัว เอาไว้ในช่องนะคะ แต่คือนาคไม่ได้ลงนะ นาคลงให้เฉพาะเลขหลักนะคะ ที่อยู่ในช่องของนาคเนาะแต่วันนี้คือนาคก็มาในนิมิตฝันนะคะ แล้วก็เดินทางมาณสถานที่แห่งนี้เนาะแล้วก็คือนาคก็หยิบลอตเตอรี่มา คือก่อนที่จะถึงตรงนี้แล้ว ใช่ค่ะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ใช่ คือทุกอย่างนะคะ พี่น้องก็คือแล้วแต่ดวงเนาะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนา แต่อันนี้คือนาคมาคือมาในฝันในนิมิตฝันนะคะ แล้วก็เดินทางมากราบแม่ท่านเนาะอันนี้แม่ท่านจะชื่อแม่นวรัตน์นะคะ ใช่ คือตรงเนี้ยงวดที่แล้วนะคะ คือเขาก็ถูก3ตัวนะคะ คือ083แต่เวลานาคไปนาคมานาคก็จะแวะเวียนมาที่นี่ประจำนะคะ แต่คือนาคก็จะไม่ค่อยได้เอามาถ่ายทำลงในช่อง YouTube นะคะ คือ แต่วันนี้คือก็สะดวกนะคะ ใช่แล้วนาคก็เดินทางมาเหมือนในนิมิตฝันก็ได้ประมาณนี้นะคะ จากตัวเลขที่ว่าดูที่ต้นแม่เขาที่เขาทาแป้งไว้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็คือที่นาคซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยค่ะ ก็คือดูนะคะ ใช่ก็คือก็ประมาณนี้นะคะ ใช่คือทุกอย่างนะคะ พี่น้องก็คือ มันเป็นแค่แนวทางนะคะ แล้วก็เป็นการเสี่ยง จากที่ว่านาคคิดเลขหลัก แล้วนาคก็ฝันถึงแม่เขานาคก็เดินทางมา แล้วนาคก็หยิบลอตเตอรี่มา แล้วนาคก็มาดูที่ต้นแม่เขา ก็คือได้ประมาณนี้นะคะ ใช่ก็คือ จากฝันแล้วก็ ที่หยิบลอตเตอรี่มาแล้วก็มาดูที่ต้นแม่เขาแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็เป็นลอตเตอรี่3ใบนี้นะคะ ใช่ แต่จริงๆใบกลางนะคะ ดูใบกลางใบกลางนี้นาคจับไว้3ตัวอยู่ที่ว่านาคลงในช่องนะคะ แต่คือลงในช่องเนี่ยคือนาคจะไม่ได้ลง3ตัวให้ดู ของนาคก็จะมีแค่ชุด3ตัวโต๊ดนะคะ คือ3ตัวโต๊ดพร้อมเบิ้ลหามเนาะแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านใดนะคะ ที่จะเช่าบูชาก็โทรติดต่อทาง เบอร์โทรที่นาคให้ไว้ก็ได้นะคะ ใช่ก็คือในนั้นคือขอแค่ว่าให้เรารู้เลขหลักมานะคะ1ตัว เราก็สามารถที่จะเอา3ตัวได้นะคะ ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วคือ การที่เราจะหา3ตัว ตรงๆ หาง2หางนาคก็พูดณตรงนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เพราะโชค ถ้าไม่ใช่เพราะวาสนา ถ้าไม่ใช่เพราะดวงก็คือไม่ได้ค่ะพี่น้องนอกจากจับเลขหลักเหมือนที่นาคทำลงในช่อง YouTube ที่ว่าให้ ได้ดูแล้วก็ให้ได้รับชมนะคะ ก็คือมันก็ตามนั้นนะคะ ใช่ แต่ที่นาคเดินทางมาณตรงนี้ก็คือมันเป็นความฝันแล้วก็เดินทางมาขอแม่เนาวรัตน์นะคะ ก็คือได้เลขประมาณที่ว่านาคโชว์ให้ดูนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะคือนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านนะคะ ก็คือเดินทางมาขอ แม่ตะเคียนนะคะ ก็คือแม่ตะเคียนเนาวรัตน์นะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือท่านจะให้โชคลาภแม่นมาก แล้วท่านก็จะให้แบบ กับคนที่มากราบไหว้ขอพรนะคะ ใช่ก็คือได้ไปทุกๆครั้งนะคะ แต่วันนี้ก็คือนาคก็มา ในความฝันแล้วก็มาจริงแล้วก็คือไปเอาลอตเตอรี่มาแล้วก็คือได้ประมาณนี้ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้เนาะนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านก็ขอฝากพี่น้องนะคะ พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจ แล้วนาคก็ฝากเพจของนาคไว้ด้วยนะคะ เพจนาคชี้ทางรวยพิชิตเงินล้านในเพจก็จะมีสินค้าลงนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้ก็ เฮงเฮงรวยๆนะคะ งวดวันที่1ตุลานะคะ63แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะคะใช่อันนี้คือนาคก็มาตามนิมิตแล้วก็มาเดินทางมากราบแม่ท่าน แล้วก็เอาลอตเตอรี่มาให้ได้ดูกันนะคะว่า คือนาคเอาลอตเตอรี่เลขนี้มานะคะ ใช่แล้วก็เมื่อกี้นี้ก็มาดูที่ต้นแม่เขาก็ได้ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ